หนึ่งเครื่องมือครับที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เลือกใช้ในการช่วยการปิดการขายทำให้มันขายง่าย ขายไวและขายได้เยอะมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการมีแชทบอทครับ เพราะตัวแชทบอทเนี่ยนะครับมันจะเป็น robot เข้าไปช่วยตอบคอมเมนต์ครับลูกค้าบนหน้าแฟนเพจแล้วดึงคอมเมนต์เหล่านั้นนะครับไปที่ inbox เพื่อช่วยให้การปิดการขายนะครับง่ายและรวดเร็ว เหมือนกับว่าลูกค้ากำลังมีความสนใจสูงๆเรามีคนช่วยตอบคอมเมนต์แล้วปิดการขายได้เลยเหมือนการตีเหล็กกำลังร้อนๆครับทุกคน ถ้าหากเรานะปิดการขายเมื่อลูกค้ากำลังสนใจมันก็จะง่าย แต่ถ้าหากคุณปล่อยให้ลูกค้านะครับมาพิมพ์คอมเมนต์ไว้ผ่านไปแล้ว สาม สี่ สิบ ชั่วโมง แบบนี้ครับลูกค้าก็จะหมดความสนใจ หรืออาจจะไปซื้อผ่านกับคู่แข่งแล้วก็ได้ครับ ดังนั้นแชทบอทจึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในยุคนี้ คุณจะต้องมีติดแฟนเพจของคุณเอาไว้เลยครับ แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าหากคุณจ่ายเงินเท่าเดิม แต่คุณได้แชทบอทที่ช่วยในการตอบแชท และที่สำคัญเลยมันมาพร้อม ห้าสิบ ฟีเจอร์ครับในการจัดการร้านค้าออนไลน์ของคุณครับ วันนี้ผมกำลังพูดถึงเรื่องของ kaojao chatbot ครับ ซึ่ง kaojao chatbot เนี้ยนะครับจะมาช่วยตอบโจทย์การทำร้านค้าออนไลน์ของคุณให้ง่าย สะดวก รวดเร็ว และปิดการขายได้เร็วที่สุดเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลย แต่ก่อนไปชมนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณชมคลิปวิดีโอคลิปนี้จบนะครับ คุณจะได้ Special Deal ครับ และผมบอกเลยนะว่าไม่มีใครให้ดีลดีๆ แบบนี้กับคุณมาก่อน ดูให้จบแล้วรับดีลนั้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับทุกคน ฟีเจอร์แรกและเป็นฟีเจอร์หลักนะครับนั่นก็คือตัวแชทบอทครับซึ่งสามารถเชื่อมได้หลายเพจโดยไม่จำกัดจำนวนเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับผมชอบมากๆเลยเพราะว่าถ้าหากเรามีเพจนะครับขายสินค้ามากมายอะครับไม่ว่าจะเป็น สามสี่ เพจก็ตาม เราสามารถใช้แชทบอทเชื่อมกับเพจของเราได้เลย หลังจากนั้นนะเราก็สามารถไปตั้งค่าในแต่ละเพจได้เลยครับว่าเราจะตอบยังไงนะครับ โดยฟีเจอร์หลักๆนะครับที่ผมชอบคือเราสามารถกำหนด keyword ครับว่าถ้าหากมีคนพิมพ์ keyword คำคำนี้ลงไปอะครับเราจะตอบว่าอย่างไร ซึ่งอันเนี้ยครับเป็นตัวอย่างที่ผมทำนะสมมติว่ามีคนมาพิมพ์คำว่าสนใจสนใจค่ะสนใจครับนะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือจะมีตัวแชทบอทครับไปตอบคอมเมนต์ครับและกดไลค์ด้วยนะ มันสามารถกดไลค์ได้อัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะดึงครับดึงคอมเมนต์นั้นเข้าไปอยู่ใน Inbox เพื่อปิดการขายใน Inbox คุณเห็นภาพไหมครับว่ามันทำได้ง่ายและสะดวกรวดเร็วโดยที่คนนะไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเลย ให้แชทบอทเป็นตัวดำเนินการทั้งหมดเลยครับ kaojao chatbot นะครับสามารถช่วยตอบคอมเมนต์นะครับได้บน Facebook Fanpage นะครับอย่างที่ผมบอกไปคือไม่จำกัดจำนวนเลย รวมถึงบน Instagram ด้วยซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ของเขานะครับเมื่อมีคนพิมพ์คอมเมนต์ใต้ Instagram ของคุณนะครับมันจะดึงเข้า ดี เอ็ม ให้เลยนะครับคุณก็สามารถไปปิดการขายใน ดี เอ็ม ได้เลย รวมถึงมันจะมีแจ้งเตือนนะครับไปที่ ไลน์ ด้วยนะครับถ้าหากมีกิจกรรมต่างๆ ในการพิมพ์คอมเมนต์นะครับและมีการตอบแจ้งเตือนให้คุณรู้ไม่ต้องพลาดเลยสัก notification บน ไลน์ ด้วยครับผมบอกเลยนะว่า kaojao chatbot เนี่ยคุณตั้งค่าเพียงครั้งเดียวแต่สามารถใช้ได้บนทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับมันช่วยให้ประหยัดเวลาและใช้งาน ง่ายมากๆบนทุกแพลตฟอร์มครับทุกคน ฟีเจอร์ที่ สอง คือ kaojao Live นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะครับของทาง kaojao เอง คุณสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับบนโทรศัพท์มือถือของคุณ ข้อดีของมันคือคุณสามารถไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลย และสามารถใส่ข้อมูลนะครับลงไปบนหน้าไลฟ์ครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารนะครับหรือช่องทางติดต่อต่างๆนะครับเมื่อมีคนเห็นข้อมูลผ่านทางไลฟ์ง่ายขึ้น เขาก็สามารถโอนเงินได้ง่ายขึ้น ปิดการขายง่ายขึ้นนั่นเอง และคุณสามารถนะครับใช้งานร่วมกับการตอบคอมเมนต์ครับ เมื่อคุณตั้งค่านะครับ เมื่อมีคนมาตอบคอมเมนต์ตามที่คุณกำหนด อย่างเช่น ซี เอฟ แบบนี้นะครับ คุณก็สามารถดูดคำนี้ครับ เข้าไปตอบใน Inbox ได้ด้วยนะครับ ปิดการขายได้รวดเร็วผ่านทางไลฟ์ได้อีกทางหนึ่งเลยครับ ข้อที่ สาม ครับ คือฟีเจอร์ Sale Page เมื่อคุณมี Sale Page นะครับ ก็เหมือนการมีหน้าร้านบนออนไลน์ครับ คุณสามารถเอา Sale Page ของคุณนะครับไปโปรโมทผ่านทางช่องทางอื่นๆได้เลย และบน Sale Page เนี้ยนะครับ คุณสามารถปรับข้อมูลได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้านะครับ ราคาหรือว่าข้อมูลรายละเอียดของสินค้าเองก็ตามครับ สามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับทำให้เมื่อคนเข้ามาดูหน้า Sale Page หน้าร้านค้าของคุณ เขาก็สามารถดูข้อมูลและมีโอกาสในการตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นนะคุณควรมี Sale Page เอาไว้นะ และที่สำคัญเลย kaojao เขาเปิด Sale Page ให้คุณฟรีนะครับ โดยการที่คุณเมื่อเปิดแล้วครับคุณสามารถมี ยู อาร์ แอล พิเศษของคุณได้ก็คือของผมเนี่ยเป็น kaojao ดอท คอม สแลช ออนไลน์ with คุณนะครับ อาจจะเอาไว้ใช้ในการขายคอร์สออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับของผมเอง ถ้าใครเนี่ยมีสินค้ามากมายสร้าง Sale Page เลยนะครับ แล้วใช้นะครับ Sale Page ในการโปรโมทให้คนเข้ามาดูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแบบนี้ผมแนะนำเลยนะ เมื่อลูกค้าเข้ามาใน Sale Page ของเรานะครับเขาสามารถเลือกดูสินค้าได้ครับ ดูราคานะครับ และดูรายละเอียดของสินค้า หลังจากนั้นนะลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อผ่านทางหน้า Sale Page ได้เลย หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการกรอกรายละเอียดในการสั่งซื้อครับ และลูกค้าสามารถโอนเงินผ่านทางบัญชีธนาคาร อัปโหลดสลิปขึ้นไปนะครับ และระบบจะมีการตรวจสอบสลิปครับ ข้อที่ สี่ นะครับคือเจ้า broadcast ครับ ซึ่งการ broadcast เนี่ยคือการส่งข้อความไปยังกลุ่มลูกค้าของคุณครับ ที่เขามีการ inbox พูดคุยกับเราแล้ว แต่เขาว่าไม่ได้ซื้อของเรา เราปิดการขายไม่ได้ เราสามารถ broadcast ไปหาพวกเขานะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ซึ่งตรงนี้ครับผมว่าสำคัญมากๆนะ สมมติว่าคุณมีการพูดคุยกับลูกค้าไปสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าลูกค้าเขาไม่ยอมซื้อสักที ดังนั้นนะเรามีการ broadcast เลยนะครับ เพื่อเป็นการกระจายข่าวนะครับ บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีโปรโมชั่น หรือว่าเรามีข้อเสนอพิเศษใหม่ๆนะครับ เป็นการปิดการขายได้อย่างรวดเร็วแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะ หรือว่าถ้าหากเราเนี่ยมีการต้องการจะแจ้งข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ครับเราก็สามารถใช้ข้อความ broadcast ในการช่วยลดเวลาในการพิมพ์ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยลองนำ broadcast นะครับไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณดูนะครับข้อที่ ห้า ครับ คือตัวจัดการโฆษณาบน Facebook ครับ หลายๆ ครั้งนะครับที่เราเป็นนักการตลาดออนไลน์เรามีการโฆษณาผ่านทาง Facebook หลายสินค้ามากเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องมีการตอบคอมเมนต์ที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น ถ้าหากคุณขายสินค้าตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นเสื้อราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คุณก็ต้องตอบคอมเมนต์คนที่สนใจด้วยข้อมูลที่ว่าอ่าอันนี้คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือถ้าหากคุณขายสินค้าอีกตัวหนึ่งราคา เก้าร้อยเเก้าสิบเก้า คุณก็ต้องตอบคอมเมนต์ที่แตกต่างกันไปถูกต้องไหมครับ ดังนั้นนะตัวโฆษณาบน Facebook ช่วยให้คุณสามารถจัดการการตอบคอมเมนต์ที่แตกต่างกันได้บนทุกโฆษณาของคุณเลยครับ คุณเห็นภาพไหมครับว่าคุณสามารถจัดการการตอบคอมเมนต์นะครับกับทุกโฆษณาให้แตกต่างกันได้หมดเลยครับ ดังนั้นนะใครที่ทำโฆษณาในหลายรูปแบบนะครับจะเป็นการโฆษณาขายสินค้า โปรโมชั่นให้ข้อมูลเฉยๆ ก็สามารถตอบได้นะครับ ดังนั้นนะไปเลือกทำแชทบอทให้มันตอบโจทย์ครับ เมื่อมันตอบโจทย์ผู้บริโภคแล้ว ตอบโจทย์คนคอมเมนต์แล้วนะครับ มันจะช่วยปิดการขายได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากคุณไปตอบสเปะสปะนะครับ ใช้ข้อความเดียวในการตอบทั้งหมดแบบนี้มันจะช่วยให้การปิดการขายยากนะครับ ดังนั้นใช้ตัวช่วย kaojao chatbot ในการปิดการขายให้เรียบร้อยเลยนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่พิเศษมาก ๆ ของ kaojao นะครับ คือคุณสามารถสร้าง Custom Audience นะครับ ดึงข้อมูลจาก kaojao นะครับ ไปสร้างเป็น Custom Audience บน Facebook แล้วมีการทำ Remarketing นะครับ ไปยังกลุ่มคนที่เคยตอบ Inbox มา หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์มาเองก็ตามครับทำให้เราสามารถปิดการขายนะครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการยิงโฆษณาด้วย เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้ครับเขาเคย Inbox เข้ามาแล้ว หมายความว่าเขาต้องมีความสนใจในระดับหนึ่ง เมื่อเราทำโฆษณานะครับไปยังกลุ่มคนที่มันมีความสนใจอยู่แล้วครับ มันก็ย่อมที่จะทำให้ลดค่าใช้จ่ายลงนะครับ แล้วการขายมีโอกาสที่จะขายได้ง่ายมากกว่าคนที่เป็นกลุ่มคนที่ใหม่ไม่เคยเห็นเรามาก่อนถูกต้องไหมครับ ดังนั้นนะเอาเทคนิคนี้นะครับไปใช้นะครับร่วมกับ kaojao chatbot ของคุณได้เลยครับ ฟังมาถึงตรงนี้อยากใช้กันแล้วใช่ไหมครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมี Special Deal มาให้ทุกคนด้วยครับ ผมจะให้คุณทดลองใช้ฟรีนะครับ ไม่ใช่แค่ หนึ่ง เดือน ไม่ใช่แค่ สอง เดือน แต่เป็นทั้งหมด หก เดือนครับทุกคน แค่ใส่โค้ดตรงนี้นะครับ ผมจะใส่ไว้ตรงนี้นะ ออนไลน์ with คุณนะครับ เอาโค้ดนี้นะครับไปใส่ ส่วนตัวลิงก์นะครับในการสมัครผมจะใส่ลิงก์เข้าไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับลงไปนะครับ แล้วเอาโค้ดนี้ไปใส่ด้วย ทางพนักงานนะครับเขาจะได้รู้ว่าคุณมาจากคลิปวิดีโอของผม คุณจะได้ทดลองใช้ฟรีไปเลย หก เดือน ไปลองเล่นกันดูว่าคุณชอบไหมนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าจากการที่ผมทดลองมานะ เฮ้ยผมชอบมาก ผมอยากจะเอาไปใช้ในการขายคอร์สออนไลน์ของผมมาก อยากเอาไปใช้ในการขายสินค้าของผมมากเลยครับ ดังนั้นนะคุณได้สิทธิพิเศษแล้ว หก เดือน เอาไปทดลองใช้ให้เต็มที่นะครับ ลองดูซิว่าประสิทธิภาพของมันนะสามารถช่วยให้คุณสามารถปิดการขายได้ง่ายขึ้นยังไง และทำให้คุณเพิ่มยอดขายได้ขึ้นยังไงครับ ยังไงนะครับ ไปลุยกันเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ผมมั่นใจว่าแชทบอท kaojao สามารถช่วยให้คุณเพิ่มยอดขายได้อย่างแน่นอนครับทุกคน